เชื่อบ่พี่น้อง Wilaiguyเก็บครัวหมดแล้วเด้ เก็บเรียบร้อยวันนี้เก็บครัวทั้งวันเลยค่ะทุกคน เก็บครัวทำความสะอาดครัว คุณสามีมาทำกับข้าวนะคะ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็บ่ถือว่าเละปานใดดอกค่ะ โอเค เก็บแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ Wilaiguyจะแกงหน่อไม้ค่ะทุกคน Wilaiguyว่าจะแกงหน่อไม้ แล้วก็ทอดไก่ นี่ พอดี ละลายพอ พอดีไก่ละลายพอดี Wilaiguyเอาไก่ไปแช่แข็งนะคะ แล้วก็ เอาออกมาละลาย แล้วก็จะทอดค่ะ จะทอดเสร็จแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะแกง แกงหน่อไม้ ดีที่ว่า ดีที่ว่าอุปกรณ์พวกนี้ที่ว่าทำกับข้าวนี่ล้างง่ายมากนะคะ ถึงเราจะย่าง ถึงเราสิปิ้ง ถึงเราสิ ทอดได้นี่ ก็ล้างง่ายค่ะ ที่แรก Wilaiguyนึกว่าจะลำบากในการ ล้างเนาะค่ะ แต่ว่า บ่นะคะ บ่ได้โทรกลับบ้านมา สามมื้อ น้องสาวก็เลยแท็กมาเพราะมีข่าวนี่ขึ้นมาเนาะว่า สามีเป็นคนทำว่าซั่น ไผก็จะรู้เนาะว่าข่าวหยังข่าวใดเนาะค่ะข่าวเมียฝรั่งนั่นแหละค่ะ น้องสาว Wilaiguyก็ ส่งข้อความมาเป็นหยังคือเงียบแท้ว่าซั่น นี่ค่ะหน่อไม้ขวดแบบนี้ค่ะทุกคน สะดวก แล้วก็ Wilaiguy เป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็น แล้วการที่เฮาซื้อแบบนี้มาเนาะมันมีครบทุกอย่างเฮาแค่มาปรุงปรุงปรุงแล้วก็ใส่อีหยังที่เฮาต้องการเนาะคือเนื้อคือไก่คือหมูแล้วแต่เฮาสิใส่ค่ะ ใส่ลงไป Wilaiguy ก็สิใส่เห็ดนี่นำค่ะ เห็ดนี่สามีก็สามีก็ซื้อมาให้หลายมื้อแล้วค่ะ แต่บ่เป็นหยังก็ยังกินได้อยู่เนาะค่ะ สภาพก็ยังโอเคอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็ตัดใส่จานนะคะ ทุกคน ล้างเห็ดค่ะ ล้างเห็ดตัดแกงใส่หน่อไม้ ลืมแช่ข้าวนะคะ สิตำข้าวเบื่อใส่เนาะค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy หยุดค่ะทุกคน นี่ละบ่ถนัดเลยใส่ถุงมือ ก็เลยบางเทื่อก็บ่อยากใส่นะคะ เพราะบ่ถนัด Wilaiguy หยุดห้ามื้อค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปทำงาน แล้วก็อาทิตย์หน้าบ่รู้ว่า อาทิตย์หน้านี่สิได้เฮ็ดจักมื้อ สิมาเว้าสู่กันฟังค่ะ ไปทำงานเมื่อวานยังว่า ปกติแล้วข้างล่างน่ะร้านอาหารข้างล่างจะมีร้านอาหารเนาะค่ะ แล้วก็ จะมีห้องนงห้องน้ำข้างล่างสำหรับลูกค้า หลังจากที่ Wilaiguy ทำความสะอาดห้องแล้ว ปกติแล้วส่วนมาก Wilaiguy ก็จะต้องมาทำความสะอาดห้องน้ำข้างล่างนะคะ แล้วข้างล่างน่ะ ปกติแล้วเขาจะปิดช้าประมาณห้าหกโมง ในวันอาทิตย์ที่ว่า Wilaiguy โรงแรมที่ Wilaiguy ทำงานปิดนะคะ ปกติแล้วเขาจะปิดประมาณห้าหกโมง กว่าเพื่อนร่วมงาน Wilaiguy เพื่อนคนไทยนี่แหละ กว่าเพิ่นจะล้างจานเสร็จ กว่าครัวกว่าครัวสิปิด ก็ใช้เวลาประมาณห้าอ่าประมาณหกโมงห้าโมงประมาณนี้นะคะ และที่นี่ Wilaiguyเฮ็ดงานเมื่อวานนี่ก็เออเล็งเล็งฟ้าวเนาะค่ะว่าเออฟ้าวแล้ว เพราะว่าเป็นมื้อที่เขาโรงแรมปิดเฮาก็ต้องฟ้าว เพื่อสิได้ออกไว แล้วเขาก็สิได้ปิดจังซี่นะ Wilaiguyเฮ็ดแล้วทำความสะอาดแล้วประมาณ บ่ายสาม บ่ายสามกว่านิดๆแหละ แล้วทีนี้ก็พากันก็ จะลงมาเฮ็ดห้องน้ำค่ะทุกคนถือหิ้ว อุปกรณ์ว่าสิมาเฮ็ดห้องน้ำลงมา เฮ้ย คือเงียบหมดเลย คนหายหมดค่ะ ก็เลยย่างไปเบิ่งในครัวว่ามีคนอยู่บ่ ทุกอย่างเรียบร้อย ทุกอย่างเงียบ ทุกอย่าง แบบว่า บ่มีไผอยู่น่ะว่าง่ายว่าบ่มีไผอยู่เลยค่ะ แล้ว Wilaiguyก็เลยย่างไปเบิ่ง ครัวที่หมู่ทำงานล้างจาน เสียหมดค่ะทุกคน แล้วประตูห้องน้ำที่ว่า Wilaiguyสิต้องมาเฮ็ดก็ล็อก ก็เลยห้วย คือคนเสียไปหมด ก็เลยขึ้นไปเห็นห้องที่ว่า ออฟฟิศห้องออฟฟิศหนึ่งอยู่ข้างบน เปิดไฟก็เลยพากันขึ้นไปเบิ่งแล้วก็เคาะประตูว่ามีคนอยู่หันบ่ แล้วทีนี้ก็ ผู้จัดการรองผู้จัดการอยู่หัน Wilaiguyก็เลยว่าพวก Wilaiguy เพิ่งทำความสะอาดเสร็จ คนเสียไปไสหมดเขาปิดแต่ตอนใดนี่เพิ่นก็เลยว่าอ๋อเจ้านาย เห็นว่ามันเงียบเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าให้ปิดเพิ่นว่าจังซี่ก็เลยพากันได้ปิดบ่เป็นหยังเพิ่นว่า ปิดไฟปิดหยังเรียบร้อยหมดแล้วบอกผ้ามงผ้าม่าน Wilaiguyก็เลยบอกว่าเฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว Wilaiguyก็เลยว่าสิปิดหมดแล้วก็เลยว่าก็เลยบอกเพิ่น โอ้ยเป็นอีหยังที่รู้สึกว่าโหลงเหลง โหลงเหลงแบบใดดอกว่าบ่ถือค่ะทุกคนปกติแล้ว Wilaiguyก็จะจะลงมาเจอหมู่เนาะค่ะ แต่ใกล้ๆว่าลงมาบ่เจอหมู่น่ะมันรู้สึก โหลงเหลงแบบใดดอกว่าบ่ถือสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาสู่กันฟังส่ำนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย I about to fry chicken, but uh maybe I or cook. You want some? No, I already cut. Hmm? Fry chicken.
Why?
No, I don't make now. I don't make because because I all cut now. แกงหน่อไม้ใส่ไก่ใส่เห็ดเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่